สวัสดีครับ กลับมาพบกับตะบีแล้วนะครับ วันนี้ก็ห่างหายกันมานานนะครับ เดี๋ยว BB นะครับจะมีโปรโมชั่นมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นโปร 59,000นะครับผมเลยแล้วได้แบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวตะบีจะพาไปลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าผมแต่งอะไรกับคุณลูกค้าบ้างไปดูกัน อย่างแรกนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือคุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับ ว่าแบบไหนตัวหนังสือสีอะไร เดี๋ยว BB จัดให้นะครับ มีไฟสีส้มแบบนี้ด้วยนะครับผมอย่างนี้เลยนะ อ่ะมาดูกันด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างเราจะใส่ซุ้มล้อแบบแรปเตอร์นะครับ ซุ้มล้อตัวนี้ BB ก็แนะนำเหมือนกันตัวนี้เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับ ขนาดประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วพูดได้เห็นภาพนี่เลยครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็มาดูนะครับล้อจะล้นนิดๆพอดีเลยนะครับ มองมุมนี้ได้เลยนะ ตำรวจไม่จับนะครับผมอย่างนี้นะ แต่ มาดูกันแม็กยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟลึก 18 นะครับ ตัวนี้นะ ถามว่าติดไหมติดหน่อยนึงครับ ติดตรงนี้นะ เวลาเลี้ยวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ขับไปเวลาเลี้ยวไปอะไรมันก็จะถูถ่ายไปแบบได้ลงตัวนะครับ อันนี้เราต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าติดไหมติดนะครับผมเพราะออฟมันลึกออฟมันลึกเข้าไปแบบนี้นะ ตัวนี้นะครับนี่เลยครับแม็กนะครับดำตัดแดงจะบอกว่า ตัวเป็นๆจริงๆสวยมากเลยนะครับผมนี่เลยใส่ยางซีรีส์อยู่ที่ 27555/20 นะครับ ดีเลยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็มาดูดอกยางครับ ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ดอกไม่ห่างมากเกินไปนะครับ ตัวนี้เหมาะทุกสภาพผิวเลยนะครับผมโอเคลงตัวเหมือนกันครับผม ประมาณนี้ตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้นะครับออโต้ใช้โปร 59,000 นะครับผมนี่เลยนี่ครับเกียร์ออโต้หน้าจอ 10.1 นิ้วนะอย่างนี้ครับ มาดูกันด้านท้ายนะครับ นี่โปร 59,000 เรานี่ครับได้ roll bar เหล็กแบบนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี้เลยใช้งานได้จริงนะครับ ฟอร์ดปีนี้ออกแบบขอบกระบะมาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ เป็นไงครับ ไม่ต้องเจาะอะไรมากครับผมนี่เลยครับ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมตัวนี้เลยครับ ชอบมากนะครับ แล้วก็มีที่เหยียบหลังแบบนี้นะ เป็นไงครับ สุดยอดมากครับผม อ่ะประมาณนี้เป็นไงครับโปร 59,000 ของเรานะครับ สุดยอดมากนะครับ ท่านใดสนใจโทรหาได้ที่ 095-118-2259 นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ BB Ford ครับ สวัสดีครับ